เชิญชวนนะครับให้ในส่วนของภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนเอง นะครับหรือว่าภาคเอกชนที่เป็นบริษัทต่างๆนะครับสามารถที่จะนำเข้าวัคซีนแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนก็สามารถที่จะมาบริการในการฉีดวัคซีนได้ยิ่งด้วยนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย ได้อนุมัตินะครับในการขึ้นทะเบียน นะครับในส่วนของ3รายนะครับนั่นคือในวัคซีนที่เรียกว่า ตัวหนึ่งก็คือในส่วนของวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับซึ่งขึ้นทะเบียนหรือว่านำเข้าโดยบริษัท แอสตราเซเนกาประเทศไทยนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นวัคซีนที่เขาเรียกโคโรนาแวคนะครับโดยบริษัทซิโนแวคที่เราเรียกกันว่าซิโนแวคนะครับอันเนี้ยองค์การเภสัชกรรมนะครับเป็นคนนำเข้ามานะครับส่วนวัคซีนที่3ที่อนุมัติไปก็คือวัคซีนในส่วนที่เรียกว่าวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับโดยบริษัทแจนเซ่นซีเล็กนะครับเป็นคนนำเข้ามา ผมกลับเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีบริษัทเอกชนนะครับที่เข้ามาติดต่ออย.ที่จะขอนำเข้าและขึ้นทะเบียนนะครับพูดง่ายๆคือนำเข้าและขึ้นทะเบียนเนี่ยอยู่14รายนะครับนะแต่ มายื่นเอกสารแล้วก็ได้ทะเบียนไปแล้ว3รายอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับก็มีอยู่1รายก็คือ ในส่วนของเรียกว่าเป็นวัคซีนของบาลัตนะครับของอินเดียนะครับโดย บริษัทไบโอเจเนเทคเนี่ยก็มายื่นเอกสารอันนี้ก็มี4รายนั่นแสดงว่า14รายที่มาติดต่อเนี่ยนะครับมีเพียง4รายเพราะนั้น10รายเนี่ยเราก็อยากเชิญชวนนะครับจะมีคำถามว่าไอ้10รายนี้เขาจะสนใจเอาวัคซีนตัวไหนเข้ามานะครับ ผมเรียนได้เลยครับมีเกือบทุกตัวครับในส่วนของโมเดอร์นาก็จะบอกว่าเซลิกฟาร์มาจะเป็นคนนำเข้ามานะครับเป็นตัวแทนนำเข้ามา ในส่วนของ ซิโนฟาร์มนะครับหรือว่าในส่วนของสปุตนิกไฟเองก็มีผู้มาติดต่อในทั้ง10บริษัททั้งหมดนะครับ แต่ยังไม่มายื่นนะครับในการขึ้นทะเบียนซึ่งเราก็เชิญชวนนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาขึ้นทะเบียนแล้วได้รับอนุมัติทะเบียนไปแล้วจะเป็นผู้นำเข้านะครับในส่วนของการที่นำมาใช้ในเรื่องของวัคซีนนั้นๆนะครับก็คือตอนนี้ก็จะมีอยู่ในส่วนของ3บริษัทอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับนะ มีคำถามว่าแล้วเอกชนทราบไหมครับว่าขั้นตอนในการนำเข้านะครับหรือการขึ้นทะเบียน เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ตอบว่าเรามีการประชุมไปอย่างน้อย2ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาอุตสาหกรรมนะครับในส่วนของ สภาหอการค้าไทยนะครับนะรวมทั้งในส่วนของบริษัทผู้ผลิตวัคซีนด้วยนะครับก็มาร่วมประชุมกันแล้วเราก็อธิบายถึงขั้นตอนในการขึ้น ทะเบียนนะครับในการเป็นผู้รับอนุญาตนำเข้า อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เพราะเราอยากให้ มีวัคซีนที่เข้ามาใช้ ในประเทศนะครับได้อย่างมากมายนะครับ ไม่มีการปิดกั้นอะไรยังแถมยังเชิญชวนด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการ ขึ้นทะเบียนนะครับ ผมก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเรื่องของการที่ บริษัทที่นำเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับอนุญาตนำเข้าก่อนนะครับ ผู้รับอนุญาตนำเข้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของสถานที่นะครับ เรื่องของสถานที่เก็บยา เรื่องของเภสัชที่ปฏิบัติการ อันนี้เป็นเรื่องของการผู้อนุญาตนำเข้านะครับ ในส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับ ซึ่งอย.เนี่ยกราบเรียนได้เลยว่าเราจะดูในเรื่องของ3ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนตัวนั้นๆนะครับ เรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลใน3ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งเราบอกว่าเราจะใช้เวลานะครับ ซึ่งเร็วมากนะครับ เพราะเรา สร้างเขาเรียกช่องทางพิเศษนะครับ โดยที่จะคงในคุณภาพมาตรฐานสากลเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้เวลา 30 วันเมื่อ ท่านยื่น เอกสาร หรือว่าในเรื่องของการผลงานศึกษาวิจัยที่มาประเมินในส่วนนี้ได้ครบถ้วนนะครับ ก็ยังเห็นได้อย่างเหมือนในส่วน 3 บริษัทที่ได้เรียนทุกท่านแล้วนะครับนะ ในส่วนที่2นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ อย่างที่เรียนนะครับ เอกชนสามารถนำเข้าได้ เอกชนก็สามารถที่จะเอาไปนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เอาไปที่เขาเรียกว่าบริการในการฉีดได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ขอยืนยันนะครับ เพียงแต่ว่าการฉีดเนี่ยก็ต้องมีการเนื่องจากวัคซีนตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนที่เขาเรียกว่าเป็นการใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือที่เรียกว่า emergency use นะครับ เพราะฉะนั้นการเอาไปฉีดหรือการไปใช้เนี่ยก็ต้องมีการควบคุมนะครับ ก็ต้องมีการ พูดง่ายๆคือลงทะเบียนผู้รับบริการนะครับ ก็คือการผู้ถูกฉีดนะครับ รวมทั้งมีการติดตามนะฮะรวมทั้งมีการติดตามในเรื่องของ การที่เรียกว่า ติดตามเรื่องความปลอดภัยเรื่องผลข้างเคียงนะครับต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบในการทำงานของอย.นะครับ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยที่เราทราบอยู่นะครับว่าเรื่องของ demand นะครับมีมากกว่า supply เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับนะฮะเพราะนั้นจะได้เลิกนะครับในการถามคำถามในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมเอกชนเอาเข้ามาไม่ได้หรอก็ยินดีนะครับในเรื่องของการเชิญชวนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้มาติดต่อมากมาย เพียงแต่เรารอเรื่องของการที่ นำเอกสารผลงานวิจัยการศึกษามาประเมินนะครับ เพื่อให้ครบกระบวนความในเรื่องของการที่เราจะติดตามเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพ แล้วก็เรื่องของประสิทธิผลต่อเนื่องกันในส่วนนี้ครับ ก็กราบเรียนไว้เพื่อจะได้ทำความเข้าใจในส่วนนี้ครับ เพิ่มเติมครับ